นำท่านมาพบกับ ZOOMLION ตัว สองร้อยสิบ ของประเทศจีนครับ ผมเป็นพนักงานของ ZOOMLION ดูแล บริการหลังการขายครับ รถคันนี้เป็นรถทดลองนำเข้ามาจากเมืองจีน แต่ตัวตัวขายจริงจะเป็นตัวสีเขียวหางสีเขียวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถทดลองสายพางมาเหมือน เหมือนที่พี่กนิกาบอก
แต่ว่าสเปคเดียวกันใช่ไหมฮะ
สเปคเดียวกันครับเครื่องตัวเดียวกัน
โอเคครับผม ได้ข่าวว่าพี่ทำ YouTube ด้วย
ครับ ผมทำช่อง YouTube ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุด
ช่องอะไรครับผม
สุดทางรักริมฝั่งโขงครับ
อ่ะอีกครั้งนะครับ
อะไรนะครับ
อ่ะสะกดอีกครั้งพี่
สุดทางรักริมฝั่งโขงครับ
สุดทางรัก
ริม
ริมฝั่งโขงแสดงว่ามีอดีตแถวๆนู้น
อ๋อบ้านผมอยู่นครพนมครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by จิมพรหมดิตนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู รถเกี่ยวตัดอ้อยนะครับ ของบริษัท ZOOMLION นะครับชมประเทศจีน มาดูการแทงร่องแรกเลยฮะ สุดจัดขนาดนะครับ ถ้าไม่เด็ดจริงก็คงจะไม่บุกมาแบบนี้ เป็นรถขนาดกลางๆนะครับท่านผู้ชม ไซส์กระทัดรัดครับ ถูกออกแบบมาสำหรับ งานแบบประเทศไทยเรา แปลงอ้อยไม่ยาวไม่ใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงนาเก่านะครับ เพิ่งปลูกในแปลงนาเก่า เขาบอกว่าสุ่มเสี่ยงเหลือเกินกับการจมเลนจมดิน น้ำหนักอยู่ที่ราวแปดตันนะครับ ตัวนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เราสอบถามมาว่าวิธีการเข้าครั้งแรก รถสิบล้อยังตีข้างไม่ได้ อ้อยมันจะไม่หกเหรอเขามีวิธีการเก็บอ้อยแบบไหนนะครับ ในตัวรถครับก็จะมีตัว ชุดลำเลียงอ้อยนะครับ แล้วก็ตัวอุ้ม ตัวนี้เขาบอกว่า โหลดน้ำหนักได้อยู่ราวประมาณสักตันนิดๆนะฮะ มีกรอง pre-cleaner นะครับ กรองหยาบแล้วก็มาถึงกรองละเอียดเป็นกรองปากเป็ดนะฮะ แล้วก็มีพัดลมทำความสะอาดเขาบอกว่าเป่าออกแล้วก็ดูดเข้านะครับ ทุกๆห้านาทีสลับกัน ป้องกันการสะสมของเศษฝุ่นแล้วก็ใบอ้อย โอ้คล่องตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม สองร้อยสิบแรงม้าครับ มาเจออ้อยลำหนาๆเอาอยู่เหมือนกันแหละครับ
ก็ใบพัดลมก็จะเป็นเฉพาะของ ZOOMLION ครับ ใบพัดลมพวกกระบอกโช้คพวกกระบอกไฮดรอลิก และอะไร เรามีให้เยอะครับมีสำรองให้เยอะ
งั้นก็แสดงว่าตอนนี้กำลังเร่งที่จะทำศูนย์
ครับเร่งที่ทำศูนย์
แล้วก็ทีมช่างดูแล
ครับ
เพราะว่าอะไหล่เป็นของเขาโดยเฉพาะเลย
ครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับ ความเชื่อมั่นนะฮะสำหรับใครที่กำลังจะมองหารถตัด เกี่ยวอ้อยนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ทางบริษัทเขายืนยันบอกว่าศูนย์บริการแล้วก็ทีมช่าง service นะครับ มีเพียงพอแน่นอน ใครที่ห่วงในเรื่องของอะไหล่ในอนาคตนะครับ เขาบอกว่ามีอะไหล่เทียบเกรดแล้วก็มีอะไหล่แท้นะครับ แต่จริงๆแล้วบริษัทแนะนำให้ใช้เป็นอะไหล่แท้นะฮะ มีทีมช่าง service อะไหล่ครบครันแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงฮะ จากนี้ไปครับ ZOOMLION เข้ามาประเทศไทยแล้ว เป็นเทคโนโลยีแล้วก็เป็นโน้ตฮาวของเขาเองนะครับ จากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ฮะ ทุกวันนี้ และหลายบริษัทนะครับ ทั่วโลกครับ มาลงทุนที่จีน นั่นก็คือเหตุผลในเรื่องของ ความต้องการนะครับ เราเรียกกันว่าเป็น demand นะฮะ เพราะฉะนั้น supply นะครับ ก็ต้องเพียงพอด้วย ถ้าเกิดว่าย้ายโรงงานมาที่ไทยก็คงจะไม่คุ้มทุน อ่า ถูกต้องไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ก็นำเข้ามาเป็นคันรถแล้วก็ ขนส่งผ่านเรือครับ ก็
นานไหมพี่นานไหม
ก็ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ส่งอะไรมาครับ
อ๋อ
อะไรมาเป็นล็อตใหญ่เป็นลังเป็นลังใหญ่เลยครับ
ครับแต่ อ่า part อะไรก็คือมีพร้อมแล้วตอนนี้
มีพร้อมแล้วนำเข้ามาทีก็ตกยี่สิบคันครับ ตอนนี้เราก็เริ่มจำหน่ายไปแล้วประมาณ ตกห้าคันหกคันแล้วครับ
ห้าคันหกคัน โซนไหนนิยมใช้สุดพี่
ก็โซนบุรีรัมย์แล้วก็สระแก้วครับ ที่เป็นโซนของ ออยเยอะๆนะครับ แล้วลองมาก็เป็นพวก อุดรครับ ตอนนี้อุดรก็มีหนึ่งคันครับ เดี๋ยวจอดอยู่ที่โชว์รูมของ บริษัทขาวสะอาด แต่ยังไม่ทดลองตัดครับไอยังไม่ลงมือตัด
ครับ
คร่าวๆไวๆนี้นะว่าจะไปสาธิตให้เขาดูนะครับ
ครับ
สาธิตด้วยแล้วก็บริการหลังการขายด้วยครับ เป็นสีเดียวกันครับคันนี้เลยครับ เป็นรถทดลอง
ครับท่านผู้ชมฮะ สิ่งที่หลายคนนะครับเป็นห่วงนั่นก็คือว่ารถเล็กนะครับเข้าแปลงใหญ่ๆอ้อยหนาๆสูงๆแบบนี้ได้ไหมนะครับในช็อตนี้ในคลิปนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมารับชมถึงการตัดอ้อยยอดนะฮะอ้อยยอดก็หมายถึงว่าเป็นตอแรกของเขาอ่าไม่ใช่ตอสิเป็นยอดแรกของเขา อ่าแทงหน่อขึ้นมาค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็การแตกกอแตกหน่อของเขาค่อนข้างที่จะสูงสูงกว่าอ้อยตอที่สองนะครับงามนะฮะ ไปเดี๋ยวไปรับชมในช็อตที่อ้อยท่วมรถเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นรถเกี่ยวเลยในบางช็อต เอาเป็นว่า
เล็กพริกขี้หนูครับ
อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ
เล็กพริกขี้หนูครับ อาจจะมองไม่เห็นรถแต่ประสิทธิภาพเต็มร้อยครับ
อ่า เล็กพริกขี้หนูนะผู้ชม เล็กๆแบบนี้ทำงานได้ไม่หย่อนกับรถใหญ่นะครับสิ่งที่ได้เปรียบนั่นก็คือในเรื่องของการกินน้ำมันนะครับเขาบอกว่ากินน้ำมันน้อยกว่าแต่ว่าทำงานได้เทียบเท่ากัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดว่าสนใจครับผู้ชมติดต่อไปยังบริษัท ZOOMLION นะครับในประเทศไทยเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับผมขึ้นให้ข้างล่างนะฮะ ท่านผู้ชมครับผมพาขึ้นมาบนหัวเก๋งนะครับของตัว ZOOMLION รถตัดอ้อยแบบสายพานลำเลียงนะฮะ ในรุ่นล้อยางครับรุ่นนี้เขาเรียกว่าอ่าเป็นรุ่นเล็กของเขาแล้วในปีหน้าครับเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่มาอยู่กับหัวหน้าครับ เนี่ยฮะพามาดูถึงการใช้งานหลักๆบอกว่าใช้งานง่ายครับ
ครับ มาใกล้ๆแล้วครับ มาชมกันใกล้ๆเลยครับ เอ่อตัวนี้เป็น control ควบคุมหลักนะครับ กดตัวยก ดึงถอยหลังจะกดตัวยกตัวขึ้นนะครับ ถ้าดันไปข้างหน้า กดตัวลงครับ ถ้าโยกมาทางซ้าย ดึงถอยหลังจะเป็นยกสกีซ้ายนะครับ ผลักไปทางขวาดึงถอยหลังยกสกีขวานะครับ option ง่ายๆครับไม่สับสนครับ อันนี้ โยกมาทางหลัง ยกหางครับ ดันไปข้างหน้าวางหางครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัว coupling นะครับเปิดปิดนะครับ bin flat นะครับภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลก็ bin flat ส่วนตัวนี้ก็เป็นหางซ้ายขวานะครับ โยกซ้ายโยกขวาครับ ง่ายๆครับหลักการพื้นฐานครับ คนที่เคยขับรถตัดมาแล้ว ถ้ายังไม่คุ้นชินมือก็จะงงหน่อยครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น
ขับง่ายกว่าแมคโครไหมพี่
ครับอันนี้
ง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าครับ
ง่ายกว่านะ
อันนี้เป็นคันเร่งมือนะครับมีเต่าเบาสุดนะครับกระต่ายเร่งสุดนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งดูนะครับ นี่รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือ ปุ่มเบรกมือครับ เวลาเราจอดนะครับใส่เบรกมือเบรกไฟฟ้าครับ
อ๋อเป็นเบรกไฟฟ้านะ ยอดเลยครับ
อันนี้เป็นตัวปรับรอบพัดลมครับ ตัวนี้คือโหมดตัวนี้คือเร่งสุดนะครับพัดลม ถ้าใช้งานจริงก็เร่งสุดแต่ถ้าไม่ใช้งานเราก็ปรับมาโหมดนี้นะครับ
พัดลมมันจะเป่าเข้าเป่าออก auto ทุกๆห้านาทีใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นพัดลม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 หางครับพัดลมเป่า เป่าพวกใบอ้อยออกนะครับ โหมดการทำงานนี่เราจะปรับมาหมุนนี้ปุ่มนี้นะครับ คือคือเร่งสุดแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานก็จะปรับมาโหมดนี้นะครับมีสามโหมดนะครับ
อ๋อสามโหมดในการขับ
ครับ ก็มี ช่องเสียบสาย ยู เอส บี กับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็ control เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้เดินถอยหลังนะครับ นี่เดินหน้าครับ
อ๋อ
ปุ่มสีเหลืองนี่คือปุ่มเดินทาง เป็น ตัวเร่งความเร็วครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มล็อก ล็อกคันเร่งนะครับ
ล็อก ล็อกคันเดิม
ครับ
ครับ
คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
หน้าจอ display เหรอครับพี่โอ้ตัวนี้แสงแดดมาจ้าเลยมองไม่เห็นเลย
หน้าจอเป็นระบบ ครับเป็นระบบธรรมดาครับ
เป็นระบบธรรมดาเนาะ
ครับ
มีอ่าฟังก์ชันการทำงานก็คือจอแสดงผล
ครับ คือจอแสดงผล
มีกล้อง
ครับมีกล้องมองหน้า ถ้าทำงานนี่เจอตัวเขียวจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับ
เอาครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ครับ
ตอนนี้แสงแดดจ้าเหลือเกิน
ครับระบบทำงานปกติจะขึ้นสีเขียวมาเลยครับไล่ไล่ไปจากนี่จากข้างหน้าไปยันข้างหลังจะไปยันสะพานเลยครับ นี่ความร้อนไอความร้อนไฮดรอลิกนะครับมีความร้อน ความร้อนน้ำนะครับนี่เทน้ำมันนะครับ ระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะเรียบร้อยนะผู้ชม ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ